เป็นพาเฮ็ดคลิปเฮ็ดคือกัน
เมื่อนี้พี่ไหมไทยใจตะวัน
บรรยากาศค่ะ
ไปแล้วครับไปแล้ว
บรรยากาศ
ทั้งบ้าน
แมวล่าแต่ว่ามากี่เขา
ขอโทษหลายพี่น้องเด้อเน็ตตุกไข่มันหนาว
มันจะได้ข่างมันบอก
ข้างแน่
เริ่มลงแล้วพี่น้องอาจารย์นักดนตรีเท่ากับวู้สุดยอดเลย
หนูอยากได้
พอปัญญาได้นะ
จ้ะหนูอยากได้อยากได้วิชานำเดี๋ยวหนูสิมา
แต่ละคนนี่สามัคคีคือพลัง
ครูใคร
วันนี้
หนูอยากลำเพิ่นเป็นแบบพ่ออาทิตย์
เป็นพี่น้องอยู่หอดเทียง
ทั้งฟ้อนงามทั้งลำม่วน
แดดลงพอดีนะสิเหย้าแดดขอบคุณสำหรับกำลังแรงใจ
ก็หัดเอานั่นแหละค่ะ มันก็ต้องมีครูบาอาจารย์
กำลังแรงใจ
เดี๋ยวคันหามาผงให้
แม่นอยากได้คือกัน
จากพี่
อยากได้ทุกอย่างค่ะ อยากได้ทั้ง
ให้อาจารย์โจหนึ่งพันบาทให้สายซูมหนึ่งพันบาท
โอ้ยสะออนนะสะออน
แล้วก็ให้น้องจินนะครับ จากน้องสาวจากคุณฟ้าใสห้าร้อยบาทให้น้องจิน
โอ้
จันโจจันโจอันติดร่วมเด้อหัวหน้าเป็นคนคุยนะ
เอื้อยเราใจดีตัว
ไอ้หัวหน้าเพชรเป็นคุยตั้งแต่ที่มีเงินเลี้ยงลูกน้อง
ค่ะเขาจี
มือสิได้อยู่ว่าสั่น
ได้เอามือก็ได้
แมวล่าแมวล่า
ไปของมันเด้อยังนี่
ฮะ
อย่าว่าเขา
เฮ้ยก็ได้เงินหนูแท้โอ้ยอยากอายเด้ว่ะ
แย่บอก
อย่าว่า
ปิดก่อน
เกิดก่อนแม่ผู้ตาย
โอ้
แดดซองไม่ได้ตายวะ
หนูไม่รู้
บอก
พระเอกนี่ค่ะ
เอาคนด้วย
เอาก็กินแบบนั้นไงกินแบบร้อนกินแบบร้อนๆไหมอันพูดอย่างหนึงอยากกินใหม่ๆนั่นแหมแล้วเบิ่งเหลืองไปนี่ยังบ่กินเนาะ
ผู้โสลอง
เบิ่งเบิ่งเบิ่งตัวอย่าง
นี่นี่เบิ่งตัวอย่างพอกินไปนี่
จะใจมาแล้วเดี๋ยวไหนเนี่ย
ฮะเอาเออ
เบิ่งหลักเขา
เนี่ยเอาไปเหรอ
อ้าว
โอ้หมอกลงเด้อ
เอามาอีก
อย่าบอกผมมีหมอกเด้อ
เอายับไป
ไข่ใส่น้องมันจะแสบใส่
เอาอ่ะมันยังไงล่ะ
เอามาอีก เอามาอีกยันลอยเอามาอีกเอามาใส่หมด
เบิดแล้วต้นกำลังปั่นอยู่
เขาก็อยากได้ยืนอยากได้เขา
มันเหนื่อยไหมแม่เนี่ยมันเหนื่อยมันเหนื่อยมันเข้าเย็นไหมมันเลยเหนื่อย
ขันอยู่สิมันอยู่ได้เนาะมันอุ่น มันอุ่นแล้วมันเป็นตาอยู่เอามาใส่อีก ปั่นเข้ามาอีก อะไรเนี่ย
เอาไว้มองในมันจะไฟแดง
ยับไปยับมา
มาพี่มาพี่
แน่ นั่นเห็นบอกแล้วว่ามันสีดำอ่ะ
ไฟใจเย็นไฟเลยพี่เด็ด
เนี่ยโอ้ยยังอยากกินดำๆอยู่มันแหมแล้ว
เดียว
อันนี้ของ
อะไรคะ
ซีดหลอด
ฮะ
ซีดหลอด
บ่แมนมันเป็นเนื้อหรือเป็นหมู หนูไม่กินเนื้อ ไม่กินเนื้อ
ดีมากไม่เปลือง
ก็เปลืองดี
ฮึบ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  ซีดหลอดซีดหลอด
ซีหลอดได้ไว้ยังซีหลอด
เนื้อแดดเดียว เกิดมาท่านนี่เนาะ เกิดมาท่านเนาะว่าแต่สิบแปดแล้วเนาะ
เป็นคนโคราชไงคำว่าซีหลอดบ่หูอีหลี <laughs> เล่ากระเทือนเข้าใจบ่
ได้คลิปจะได้คือมาเปิดแฟลชเจ้าเห็นมุงอยู่ติ
เอาเห็นเห็นทุกอย่างอ่ะล่ะเจ้าเห็นแน่เด้อ
เห็นมุง
แสดงว่าสิบ่เห็น
จนผัวเธอตาย
โอ้ยหนูลืมห้อยเกียร์ไป
เอา <laughs> ซีหลอด
ซีดหลอดเป็นภาษาผู้เฒ่าโบราณดั้งเดิม
หมายถึง
เนื้อแดดเดียวเนื้อแห้ง
เนื้อตากแดดใช่ไหม
เนื้อแห้ง ตะกี้เขาจะเอาเอ็นเป็นไม้ด้วย แต่ผมเป็นหน่อยไม้ละห้าบาทมีสี่ตอน
ซีหลอด
ผู้เฒ่าจะมาไปซื้อซีดหลอดมาปิ้งกินข้าวไปโรงเรียน แล้วเมื่อกับทอดไข่
แต่คำว่าซีนอยู่บ้านก็บ่ค่อยใส่
เนื้อแม่นวะ
แม่น
กับเนื้อบ้านผมนี่คือซีน ไปไปไปเอาซีนมากินเขาเจ้าคาซีนแล้ว
บ้านเจ้าอยู่ไสก่อน
อยู่บนอยู่บน
สะพ่อแม่นซ้อนก็บ่ว่าซ้อนเด้
บวงบวง ซ่อนก็เอิ้นบวง ขันก็เอิ้นโอ
โอ้
โอตักน้ำ อย่าเอาใส่หน้าจอกนะมันบ่ยิ้มเอาใส่โอมาโลดผู้เฒ่าว่า
จอกคือหยัง
จอกก็คือแก้ว สงสัยยังอีกวะ
หลายอยู่แต่บ่กล้าถาม มันแสดงว่ามันเอิ้นบ่คือกันเนาะ
บ่คือกัน
บ่ฮู้อีหลี บอกอย่างไม่อายหน้าด้านหน้าทน
แต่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 
โอ้ ขนาดกี้เขายังแอวดีขนาดนี้
พวงมะ
อันนี้ของไผปีไหนแล้วเนี่ย นั่นนั่นนั่นเหลืองแล้ว เออนั่นไง
นี่ได้ปั้นไหนพ่อใดแล้วนี่
นี่ปั้นน้อยๆนี่ของหนูเด้อ
จ้า อันนี้ปั้นของผู้ใดคน
ของหนูจ้า
นี่พ่ออาทิตย์
อันนี้ของพ่ออาทิตย์ อันนี้
อันนี้ของอันนี้ของหน่อยนะ
พวงมะพร้าว
ฮะ
เต้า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 
แปลว่าหยังอีกเนาะบัด <laughs>
โอ้ยเสียงก็ล่ะ
งานแมวลาเฮานะคะกับภาคกับมากี้เขานะคะ
จี้เขาจี้จี้เขาจี้
ติดต่อได้แหลมทองคอมโบพี่น้อง
เราถ่ายอย่างเงี้ยเราติดลิขสิทธิ์ไหมเพลงเนี้ย
มีงานติดต่อครับ
ไม่นะไม่น่านะ มันเป็นเพลงโบราณ พวงมะนาว
<laughs> มันเป็นเพลงโบราณ อันนี้มันเป็นคลิปใหม่ เขาบอกว่าลงได้เลยแซวซะเลยเพราะว่ายังไม่
เหรอ
ได้ไหม
อ๋อเอาแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่
มันมันบ่มีรายได้หรอก มันมีคนติดตามอยู่สองคนนี่แหละ ตอนนี้นะ <laughs> มาได้ตัวเนาะ เฮ็ดมาแล้วก็ไปเฮ็ดห้าง
หลอกใครก็ไม่เป็น
เดี๋ยวจะกินแล้วค่ะ
ได้เม
เอาเนี่ยยับไป
เออของผมเหลืองแล้วของผมเหลืองแล้ว
อุ้ยนั่นพอดีแล้ว
มีเมียทั้งที่
หัวจะเขย่าเกลือสิออก
ห่วง มะนาวก็นอกเป็นนาง
เขาเบิดไปเอามาอีกเนี่ย
ที่จึงได้
อันนี้ยังอันนั้น
ถ้ามีไข่ห้อยนี่คือสิดีเนาะ ไข่แหมไข่แหม
โอ้ยเอามาห่อ
เดินมา
บอดกลับมาดี
มีห้อยไข่แหม
บอดกลับมาดิ
ไปส่งลุง
ฮะ
เอา เอาจบแล้วบ่
ย่างที่ดีมีเพลงปิดก่อนดีกว่า
ทำนี่บ่ แล้วเราบ่
แล้วเราดิ
แล้วไปไปส่ง
เอาแล้วเราดิ เอาลาพี่ลาน้องไปก่อนค่ะคลิปนี้ เอาไปล่าแมวล่าก่อนค่ะ